สวัสดีครับผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท OCR วันนี้จะพาชมนะฮะรถดัมทรัค XCMG นะครับขนาด 90 ตัน ก็ตอนนี้กำลังเตรียมนะฮะจัดเตรียมเพื่อจะส่งมอบให้กับลูกค้าโรงโม่หิน 90 ตันนะฮะเป็นน้ำหนักรวมนะฮะน้ำหนักรถตัวเปล่า 30 ตัน น้ำหนักเฉพาะบรรทุกหินนะฮะ60 ตันก็รวมเป็น 90 ตัน กำลังเตรียมนะฮะก็จะออกคืนนี้นะฮะส่งมอบให้กับโรงโม่หินภาคอีสาน เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆคันกันนะฮะ ในช่วงล่างนะฮะ ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นเทรลเลอร์นะฮะต้องถอดล้อถอดฝาท้ายนะฮะเพราะว่า ทั้งความกว้างและก็น้ำหนักเกินนะฮะ ดูช่วงล่างนะฮะ ช่วงล่างเป็นแหนบนะฮะขนาดใหญ่ ฝาท้ายก็ถอดออกนะฮะ รถรุ่นนี้น้ำหนักเกินแล้วก็ความกว้างนะฮะ ของล้อก็เกิน แหนบท้ายขนาดใหญ่ กระบอกไฮดรอลิกนะฮะขนาด100 ตันของไอว่ายี่ห้อยอดนิยมนะฮะยี่ห้อไอว่าเนี่ย ลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจรถดัมทรัค XCMG ขนาด 90 ตันนะฮะเอาไว้ใช้ในงานในโรงโม่หินหรือว่าเป็นเหมืองแร่นะฮะเหมืองแม่เมาะนะฮะ ติดต่อผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท OCR นะฮะ เบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะฮะ 0646974265 ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ